บางคนบอกว่ายังไม่อยากกินยา มีทางเลือกไหม ปัจจุบันมีเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาช่วยผู้ป่วยที่เป็นสิว การใช้ความยาวคลื่นที่มันจำเพาะกับ sebaceous gland กับต่อมไขมันเลย มันจะวิ่งไปจับกับต่อมไขมัน พอมันเข้าไปจับปุ๊บมันจะ action ทำให้ต่อมไขมันค่อยๆลดขนาดลง ซึ่งคล้ายกับการทำงานของแอคโนติน หน้าก็ไม่มันสิวก็ขึ้นลดลง ซึ่งอันนี้เป็นการรักษาที่เสริมเข้ามาสำหรับคนไม่อยากกินยา ข้อดีก็คือไม่ต้องกินยา และเทคโนโลยีนี้ก็คือชื่อว่าโปรแกรม a c l e a r เป็นโปรแกรมที่มีความยาวคลื่นที่จำเพาะที่ส่งผ่านไปยังต่อมไขมันลดขนาดของต่อมไขมัน และยังไม่พอในโปรแกรม a c l e a r มันยังผสานเทคโนโลยีคลื่นวิทยุที่ส่งผ่านความยาวคลื่นไปที่จุดที่ยิงต่อมไขมันก็ฝ่อตัวและฆ่าเชื้อสิวได้ด้วย การรักษาสิวก็เลยไปถึงเส้นชัยได้เร็วขึ้น ขอฝากไว้สำหรับคนที่อยากมีทางเลือกในการรักษาไม่อยากกินยาเป็นปีๆนะคะ